ณวัฒน์ตอบแล้วจะเอายังไง หลัง ND มิสแกรนด์เมียนมาเขวี้ยงมงกุฎทิ้งหน้าเวที จากกรณีดราม่าเดือดกลางเวทีประกวด Miss Grand International 2024 หลัง ND มิสแกรนด์เมียนมากระชากมงกุฎพร้อมกับดึงสายสะพายของ แธซูเยียน มิสแกรนด์เมียนมากลางเวที หลังเพิ่งคว้าตำแหน่งรองอันดับ 2 มาครอง ในการประกวด Miss Grand International 2024 ซึ่งก่อนหน้านี้ระหว่างการประกาศผล แธซูเยียน มิสแกรนด์เมียนมาได้มีสีหน้าไม่สู้ดีนัก และก็มีน้ำตาคลอ ที่ผ่านมาแธซูเยียนเป็นตัวเต็งที่ติดทุกโพลของการประกวดในครั้งนี้ และก็มีแฟนๆนางงาม ทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาติดตามเชียร์จำนวนมาก หลังเหตุการณ์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปทางโซเชียลมีเดีย ชาวเน็ตต่างก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นล่าสุดบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน หลังรู้ดราม่าก็ได้มาไลฟ์สดทันที พร้อมกับเผยว่า เดี๋ยวจะปลดหรือไม่ปลด ผมขออนุญาตชี้แจงพรุ่งนี้นะครับ มีคนถามว่ารู้ยัง เขาเขวี้ยงมง นายณวัฒน์ตอบว่าทราบแล้วครับ แต่ขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในข้อเท็จจริง และยังพอคุยกันรู้เรื่องไหมดราม่าดังกล่าวจะจบลงอย่างไรก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ